สิ่งที่เซลจะต้องบอกลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้ามารับส่งมอบตัว STO วันนี้จะพามาดูว่ามีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรบ้างแบบคร่าวๆกันค่ะ เราจะพามาดูอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้กับรถก่อนนะคะ มันก็จะมีพวกอุปกรณ์ที่ใช้ปะยางเนาะ แล้วก็ด้วยความที่วิงด้านหลังของเขานะ มันต้อง adjust เป็นแบบว่า ด้วยมือนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า manual นะคะ เดี๋ยวเรามาเอากุญแจไปดูรถคันเขียวกันนะ ใช่ อย่างแรกนะคะที่เราจะบอกลูกค้าก็คือที่เก็บกุญแจสำหรับเปิด bonnet ด้านหน้าค่ะ มันจะอยู่ข้างในนะคะ ฝั่งขวาของเข่าคนขับค่ะ มันจะอยู่ข้างในนี้ ซึ่งวิธีการเปิดนะ ฝา bonnet เดี๋ยวฝ้ายจะเอากุญแจพลาสติกออกมาก่อนนะคะ จืดมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราดึงออกมาได้เลย มันจะเป็นกุญแจพลาสติกแบบนี้นะ ซึ่งเอาไว้ไขไอตัวล็อกด้านหน้านะคะ เพื่อที่จะเปิดฝากระโปรง แล้วคือทุกๆครั้งข้อแนะนำก็คือลูกค้าควรล็อกไว้ตลอดนะ เพื่อกันที่ใครเขาจะมาเปิดฝากระโปรงหน้าของเราเล่นกันนะคะ เน็ตด้านหน้านะคะ โดยที่เราจะมีขั้วสำหรับการเปิด bonnet อยู่ตรงนี้ วิธีการเปิดนะคะ ก็เอากุญแจ มันจะมีสามแฉกแบบนี้เนาะ เราก็เอากุญแจจิ้มเข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็ไขให้มัน unlock ค่ะ ทีนี้เราก็จะสามารถเปิดตัวฝา bonnet ด้านหน้าได้นะ อันนี้คือเราเปิดไว้อยู่แล้วนะ พอเราบิดกุญแจปุ๊บ เราก็กดลงไปนะคะ มันก็จะคลายล็อกออกมา แต่ว่าเราต้องกดทั้งสองข้างนะคะ ปึ๊บ เปิดนะคะ ก็ค่อนข้างจะต้องเบามือหน่อยนะ เนื่องจากว่าฝาเนี่ยมันเป็นคาร์บอน เวลาเราปิดเนี่ยเราก็จะไม่ทุ่มลงไปนะคะ มันมีน้ำหนักที่เบา แต่ว่าต้องระวังสูง เพราะว่ามันมีมูลค่าสูงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ คือบอกก่อนว่า STO เนี่ยมันจะไม่ใช่รถสำหรับการไปช้อปปิ้ง เพราะฉะนั้นพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีเยอะนะคะ เป็นพื้นที่สำหรับใส่หมวกกันน็อกนะ ซึ่งพวกคู่มือต่างๆ หรือว่าอุปกรณ์การบำรุงรักษาเวลาที่ยางแตก หรือว่าเวลาที่จะต้อง adjust ตัววิงด้านหลังเนี่ยมันจะอยู่ใต้พลาสติกสีดำอันนี้ค่ะ ปึ๊บ มันก็จะเห็นเป็นพวกกล่องคู่มือนะคะ แต่ว่าเขาให้มาเป็นกระเป๋า ช่องของ STO ทุกช่องลมเนี่ยได้ใช้งานหมดเลยนะ อย่างเช่นด้านหน้าเนี่ยที่เป็น Aerodynamic อันนี้ก็เป็นช่องที่มันต่อตรงมาจากลมที่เรารับเข้ามาด้านหน้าเลยค่ะ อีกช่องหนึ่งเนาะที่เอาไว้ชาร์จ C-Tech เวลาที่เราไม่ได้ใช้รถนานๆเนี่ยเกินหนึ่งเดือนหรือว่าได้ขับน้อยมากอาทิตย์ละครั้งเนี่ยฝ้ายก็จะแนะนำให้ชาร์จตัวแบตเตอรี่ของรถยนต์ไว้นะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ ก็ต้องใช้เหรียญนะ หมุนตรงตัวกลมๆนะคะ แล้วก็ใช้ C-Tech เสียบเข้าไป ปึ๊บ นี่เดี๋ยวเราเก็บ กลับคืนที่เก่าก่อน เพราะว่าถ้าหายมาเนี่ยงานงอกแน่นอน เปิดขึ้นมานะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็จะมีพวกประแจแล้วก็ไขควงต่างๆ อันนี้เอาไว้ adjust พวก wing ด้านหลังนะคะ แล้วก็การซ่อมบำรุงเบื้องต้น มี quick guide ที่เป็นเล่มเล็ก แล้วก็จะมีถุงมือ อันนี้ไม่ใช่ถุงมือขับรถนะคะ แต่ว่าเป็นถุงมือสำหรับการซ่อมบำรุงเปลี่ยนยาง whatever ตัวนี้ก็จะเป็นตัว unlock เกียร์นะคะ ในกรณีที่รถเนี่ยมันหมดไฟฟ้าไปทั้งหมดเลย คือมันจะใช้คู่กันกับไอตัวกุญแจฉุกเฉินที่เป็น manual นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องเติมลมยางนะ ตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกสำหรับล้อที่เป็นล้อ Central Lock นะคะ เนื่องจากว่าตัว STO เนี่ยมันเป็นล้อที่ใช้แบบ Central Lock เนาะทุกคนก็คือไอตัวยึดของล้อเนี่ยมันจะมีแค่จุดเดียวนะคะ เราต้องใช้นี้เป็นบล็อกในการถอดออก ซึ่งส่วนใหญ่อาจจะไม่แนะนำให้ลูกค้าใช้กับร้านข้างนอกค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้แม็กเป็นรอยนะ ถ้าทำไม่ถูกวิธีแต่ anyways นะคะ อันนี้ก็มีไว้เพื่อในกรณีฉุกเฉินนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของเหลวนะคะ ที่ไว้เติมลมยางนะ ในกรณีที่ยางรั่วหรือยางแตกแล้วเราต้องวิ่งใช้วิ่งไปก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องสูบลมเนาะเมื่อกี้พูดไปแล้ว แล้วก็จะมีตัวสลักนะคะสำหรับการ ลากรถนะคะ
โดยที่เขาจะมีเกลียวอยู่กระจังหน้าด้านในนะคะ มันก็จะมีช่องให้เปิดนะ แต่ว่ารูที่ต่อเข้าไปเนี่ยจะเป็นรูนี้เลย แล้วก็ remind ลูกค้าเสมอนะคะ
ก็
ว่าเราจะปิดฝากระโปรงหน้าอย่างนุ่มนวลเท่านั้น เราจะไม่กระแทกลงไปนะคะ ในโมเดลนี้ เพราะว่าฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนาะการดูแลรักษาเครื่องยนต์นะคะ เราจะไม่แนะนำให้ลูกค้าใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง
ในส่วนของการเปิดห้องเครื่องก็จะเปิดแบบฝากระโปรงหน้าเลยค่ะ ต้องใช้กุญแจพลาสติกที่อยู่ด้านในนะ แต่ว่าในส่วนนี้เราจะต้องใช้คนสองคนในการที่จะยกตัวคาร์บอนไฟเบอร์ชิ้นนี้ออกนะคะ
สำหรับวิธีการขับขี่คันนี้และการใช้ Infotainment ด้านในฝ้ายจะมาทำให้ต่อในคลิปหน้านะคะ